จ้า
คั้นขายจักห่อเด้อ
เอาคั้นแล้วจั่งมาซื้อบ่ยากดอก สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่สุภาพหัวแต่ออกมาบ้านเจสุภัตรา บัดนี้ก็มาเบิ่งมาทำพิธีว่า อันน้องตู่คั้นส้มหมูพะนะ
แม่สุภาพออกมา
เบิ่งดู คั้นส้มหมูว่าซั่น เอาเบิ่งดู ผู้คั้นเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ผู้คั้นเป็นตาแซ่บบ่ อาบน้ำไปพะนะ
โอ้ เดือดคุณจ้า
<laughs> น้องโรดก็เป็นผู้เซ็ดใบตองให้พะนะ เบิ่งดู ทักทายแฟนคลับนะลูก น้องโรด ครับ เอา ว่าแต่มาแต่
มาแต่วานนี่ครับผม
โอ้ มาแต่เมื่อวานนี่พะนะ
มาฮอดเมื่อวานนี่ครับ
เป็นแดนเซอร์ค่ะพี่น้อง อยู่บ้านใดก่อนนาง
ผมอยู่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
สว่าง ครับผม จังหวัดสกลนคร มาละเบอ
สกลละเบอ
<laughs> คัดไทยละเบอนี่ เอ้า บ่ได้อยู่อันสกลคนบ้านมิน คือจังอันลุงตุน ลุงตุยบ่ <laughs> ฮะ คนบ้านมิน
ใกล้ๆ กันครับ
ใกล้ๆ กันบ่
ใกล้ๆ กัน
คนละอำเภอบ่
แต่ผมบ่ได้เว้าไอ้ผู้ไทยครับ
อ๋อ
ผมเว้าลาว
เป็นผู้ลาวบ่ บ่แม่นผู้ไทยบ่
เว้าลาว
อ๋อ
ไทบ้านเว้าลาว บ่ได้เว้าผู้ไทย
มื้อนี้มือกล้องบ่มาพี่น้อง มือกล้องบ่ สงสัยตั้งเวทีนำเขาบ่ บ่เห็นแหม
ตุ้ยบ่
ไอ้ตุ้ยแหม
เพิ่นเอาอยู่ เพิ่นบอกผมอยู่
ติ
มื้อเช้านี่เพิ่นถามว่า เอ้า บ่ไปบ้าน บ่ไปบ้านเพื่อนสาวบ่ เพิ่น
นอนบ่ทันตื่น หิวข้าวก็หามากินตัว จะได้หยังกินพะนะ
หากินก็เดี๋ยวลูกค้ามา เดี๋ยว
เอา เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไป คือเบิ่งวิธีเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ คั้นส้มหมูอันนี้ อันหนังหมูตินี่ จ้า หั่นอยู่นี่
หนังหมูจ้า
หั่นอยู่นี่คือหนังมันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้วิธีทำเฮ็ดจั่งใดก่อน
ค่ะ
คือเฮาลวกก่อนติ คือเอาดิบมาหั่นเลย
อันนี้มันสุกแล้วจ้า ต้มแล้ว
อ๋อ คือหนังหมูนี่เฮาเอามาต้มซะก่อน
จ้า หมูกับหมูบดเรียบร้อยแล้ว
บัดนี้อันนั้นเป็นเนื้อมันตินั่น เนื้อมันสิคั้นใส่กัน
เนื้อค่ะ
สารมาปูอีกแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย เอาสารมาปูกันพื้นน่ะ
กินก็กินกันแม่
บัดนี้เพิ่นสิคั้น วิธีคั้นจั่งเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังหั่นหนังอยู่พะนะ หั่นหนังใส่ ก็สิมีกระเทียม
ค่อยๆ เด้อลูก ค่อยๆ เด้อ
วัตถุดิบมันก็มีกระเทียม มีแป้งนัวบ่ กระเทียม แป้งนัว
แป้งนัวกาถ้วย
แล้วก็เกลือเท่านั้นละ ก็บ่ได้อิหยังมากมายดอกจ้า ผู้สิคั้นก็ได้ ตะกี้แม่สุภาพก็คั้น แม่สุภาพก็เครื่องคั้นกินคั้นขายแหละ เฮ็ดตะกี้ แซ่บว่าซั่น เพราะว่าหยัง อันที่ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวค่ะ ขาดบ่ได้อีหลีอีหลอ แป้งนัวกับเกลือนี่คือขาดบ่ได้ เฮ็ดหยังก็ซ่ามค่ะ
ขาดบ่ได้เด้
ไหนอะ แล้วก็มันจะมีหนึ่งเกลือ สอง หนึ่งเกลือ สองแป้งนัว สามข้าว สี่ อิหยังล่ะ มีส่ำนั้นตั๊วเนาะ
กระเทียม
เออ กระเทียม หนึ่งเกลือ สองแป้งนัว สามข้าว สี่กระเทียม ค่ะนะ อันนี้ใบตอง เฮ็ดแล้วก็สิมาห่อค่ะพี่น้อง ต้องเซ็ด ผู้เซ็ดก็เซ็ดไปถ่า อันนั้น
น้ำตาลพอ
อันนั้นน้ำตาลบ่ได้ใส่ดอก
ของหนูเฮ็ดสิใส่นิดนึง
ใส่อยู่เหรอ
จ้า ใส่หน่อยเดียว
สูตรประเทศลาวบ่
จ้า
โพดโพบักโม่บักแตง อันนี้ก็ สูตรใครก็สูตรมันนะจ๊ะ สูตรอีฉันต่างหากค่ะ เอาเบิ่งวิธีทำเด้อค่ะเด้อ เบิ่งวิธีทำค่ะ อันนี้คือใส่กระเทียม อันนี้คือใส่กระเทียมเด้อค่ะเด้อ ใส่กระเทียมเด้อค่ะเด้อ
น้องเอาถุงมือแม่แม่แน่น้อง นั่นพี่เก๋นั่นแหละ หนึ่ง อึบ ครึ่งกิโล
อยู่ใกล้หลายมันบ่เห็น มันบ่เห็นภาพ
ครึ่งช้อน
เอาใส่ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนโต๊ะ
ตามไปด้วยน้ำตาล เกลือใส่แล้วตามไปด้วยน้ำตาล
โอ้ย สะอาดแท้
กับแป้งนัวไง
แป้งนัว
แป้งนัว อิโนโมโตะพะนะ แป้งนัว 1 ช้อนค่ะ 1 ช้อนโต๊ะเหรอ พอไหม พอไหม เดี๋ยวก็หลอยใส่อีก
พอ แต่คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่ง
นี่เด้อค่ะเด้อ จื่อไว้เด้อ ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นมาเบิ่งอันคุณนายตู่เพิ่นเฮ็ดเด้อนี่ คุณนายตู่กำลังจะทำ แล้วก็ส้มค่ะ โอ้ แล้วก็ส้มพะนะ แล้วก็อันข้าวค่ะ ข้าว
งานใส่กัน
ข้าวก็จะใส่หลายๆ มันสิเป็นผู้อ้วยยวย เออ
หลายโพด
หลายโพดบ่ หลายโพดบ่ ข้าวน่ะ มันหลายโพด
นี่ก็ได้ ขันอะไรได้ไหม
คั้นแล้วเอาอันเป็นอันว่าครบเรียบร้อยแม่นบ่สูตร
จ้า
วัตถุดิบคือครบเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งวิธีคั้นเด้อบาดนี้ คั้นไปแล้วก็คั้นมาแต่กี้แม่สุภาพ
ว่าสิเอาใส่ของพี่ข้าวเดี๋ยวสิ
แต่กี้แม่สุภาพก็คั้นคือกันค่ะพี่น้องเทิงคั้น
โอ้ย ลูกเช
เทิงคั้นขายเทิงคั้นกินพะนะ
เนี่ย
แม่กินอันที่บ้านอำนาจเอาไปให้เมื่อคืนนี่แหละอุ่นกินออมไก่ใส่บักฟักทองอื้อ
เปิดเครื่องแบบนี้เปิดเครื่อง ว้าว
เอามาไฟทางนี้มากินข้าวได้บัดนี้
หอมหวนหวน
เจสุภัตรา
แบ่ง
กับหนุ่มเอฟเพชรบ้านแพงพะนะ
สูตรนั้น
โอ้
หนูกินข้าวไป
หนุ่มเอฟเพชรบ้านแพง เอิ้นเพิ่นกินข้าวแน่ทักทายแน่นั่น
มาเด้อค่ะพี่น้อง
มานะครับมาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเช้าค่ะเขาง่ายตาเหลียก
มาเด้อ
เอาง่ายตาเดียกก่อนเอ้าคุณนายหน่อยไปใส่มื้อนี้คือบ่เห็นน่ะ
ท่านนี่มาพะนะโทรไปแล้ว
กินกับ
เย็นมือ
อันนี้อูหน่อไม้ซุปหน่อไม้หมกหน่อไม้พะนะมีแต่เมนูหน่อไม้
ถ้ามาใส่ถุงมือนี่จักเงียบเลย
หมกหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อพะนะ
หมูอยู่ในห้องฟิตมันได้เย็น
หมกหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อแม่สุภาพผัดกินมาแล้วกินมาแต่บ้านน่ะกินมาแล้ว
ค่ะพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
หนุ่มเอเพชรบ้านแพง เจสุภัตราเฮเก
ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอามาเบิ่งฟังทางนี้บัดนี้ไฟอันเซตใบตองกับเซตค่ะพี่น้อง
เฮ็ดต่อครับ
น้องโลด
ซักกันได้นะ
ดีให้สมพ่อน้องเก๋คิดฮอดแล้วบ่
เอาน้ำมากินอันนี้ไว้ มาเย่
เอา
อิ่มแถมจะกินกับเที่ยงก็เดี๋ยวจังหน่อย
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดไป
มาสิเส้นให้ไปกินข้าวไปคุณ
ไปกินข้าวไปล่ะ
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไปกินเปล่ามันกินข้าวมันกินข้าวผู้ใดบ่ทันได้กินกับมา
ข้าวกินข้าวไป ใส่งานหนักเลยมามือแรก
ใส่มันโลด
ไม่ใส่คักๆเนาะ
มาให้ใส่
กลับบ้านตั้งเดือนกว่าพุ่นน่ะ
ธรรมดามึงบ่ต้องไปดอกมึงก็อยู่นี่ล่ะขายของซอยเขาอยู่นี่ บัดนี้บ่ต้องเมื่อเด้อ
เอาเป็นแบบข้ามือเลยติ
บัดนี้บ่ต้องเมื่ออยู่นี่เลยขายของซอยเขา ขยัน น้องโลด
ต้มต้มแล้วเจ้าแล้ว
เขาคือไม่เย็บสุด ก็มาส่งกันแล้วเจ้าเด้อ
เอาเป็นข้ามือเนาะ
เจ้าเพิ่นโทรมาชวนเฮาไปปนอีปู เฮาบ่ไป ไม่สุดก็อยากให้หลายเถอะ ถ้าเขาสิจิ้มหอยแล้วเหรอ ได้อยู่บ่
คั่นให้มันเป็นข้ามือพุ่นเด้อหนู
จ้า
คั่นให้มันเป็นข้ามือให้มันเหนียวตั้ง
ฟองกันนะเสียอ่อนๆมาเนี่ย
ให้มันเหนียวตั้ง
ตาแล้วเอาใบตำก็เลยเอาใบตำ
ตั้ง
มันใบตองแรงมันก็เป็นอย่างนี้แหละจ้า
อ่อนๆน่ะ แห้ง
มันเลี้ยง
คั่นให้มันแขนอังตั้นข้ามือพุ่น
ขาดน้ำไหม
ไปไปเอาน้ำแช่ข้าวก่อน
ในกระเป๋านี่
<laughs> อร่อยป่ะ เฮ็ดตองให้สู้ซื่อๆดอก
มันหมกบ่ทันได้ คือทันได้สุกไว
ส้มหมูส้มหมา
กินข้าว กินข้าว
<laughs> เห็นเขาอันนั้นเลยคืออยากไหม เออ มีแบ่งเดียวนั่นแหละ
มันทันบก มันหกขวดเลยบ่ลง
หอมเลยได้ปะเนี่ย
บ๊ายบาย
หอมกระเทียม
เอาให้มัน เอาให้มันคันเข้าๆ ให้มันเหนียวตั้งๆ พุ่น คั้นให้มันเหนียวตั้งๆ มันจังแข็งไว
ห่วย
หาใส่ถุงเนาะ
ใส่จ้ะ
หนังบ่หลาย
มันบ่ทันได้แข็ง
ถุงก็เลื่อนลง
คั้นให้มันแข็งๆ คั้นให้มันแข็งๆ
ไปปลุกเจ้าหาหนูได้บ่
คั้นให้มันแข็งๆ แล้วจังซิม
หนูกัด
ให้มันเป็นกับมือพุ่น ให้มันเป็นกับมือ มื้อแลงมาก็บีบบักนาวใส่กินเลย
หนูกัดซี
ว่ามื้อแลงบีบบักนาวใส่กินเลย แต่กี้ข่อยคั้นส้มงัวคือกันแหละ กินกับหม่อง คั้นกินกับหม่อง ผู้สิกินก็เอาบักนาวมาบีบใส่เลยพะนะ
มือก็เลื่อนออก เลื่อนออก ใกล้สิแล้วแล้วนะ ใกล้สิจบคอร์สแล้ว ใส่ถุงมือมันก็จะน่ากินกว่า
เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดคั้นบ่เป็น ผู้ใดคั้นบ่เป็นก็เบิ่งวิธีทำ ดูวิธีทำเลยค่ะ วิธีคั้น
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใดล่ะขับรถให้
คนไหนท่านมา
ป้าหน่อยยังบ่มา ผู้ใหญ่บ้านมานาไส้
เข้าไปดูหั่น
เข้าไป
ได้แล้ว แต่ว่าซิมมันก่อน
เอาพอดีไอ้หมูเก๋แบกไว้
ซิมมันต้องเอามือแทะเลย
นี่ไปทางพ่อนนี่ แม่งกี้นี่อะ
นัวไป
ใส่เกลืออีกนิดนึง
ใส่เกลืออีกนิดนึง มันจังสิจวดแม่นบ่ มันมาให้
มันคือว่ามัน
ให้มันแจ๊ดๆ จักหน่อย คันบ่แจ๊ดๆ มันเน่า ส้ม ให้มันแจ๊ดจักหน่อย
ได้ซื้ออยู่ เหมือนเราใส่บักขามไปหันเบิดหรอ
ผักเขียวปีมันบ่ท่านได้เฮ็ดกัน
หนังมันหน่อยโพดเนาะ เอาหนังหลายกว่านี้
มีหน่อยก็ใส่ตำหน่อยนั่นละ
เนื้อโลนึงเขาก็ซื้อหนังโลนึง เขาซื้อหนังเป็นโล
ธุรการว่ากินอยากกินลาบงัวพะนะ มาซื้อลาบงัวไปให้ลาวกินเนี่ย นุ่มเอ็ด <laughs> ไปกดเงินมาให้แม่แน่ แม่บ่มีเงินติดกระเป๋าจักบาท มื้อเช้าอันนางรัดเอาไข่ไปให้ 100 พะนะ ก็เลยว่ากูติดหนี้มึงไว้แน่รัด กูบ่มีเงิน <laughs> มีอยู่ 20 บาทไอ้นุ่มเอ็ดมื้อเช้านี่ <laughs> โอ้ย ไปกดมาให้จักพันแน่ พอได้ติดกระเป๋าไว้ได้ใช้ โอ้ย แม่นบ่ เออ ซิมไปอีก ซิมอีกไป
ถุงมือ
เอาออกโลด เอาออกอันนึงหั่นน่ะ
เอาถุงมือใส่เกี่ยวเขาไหม
เอาออกอันนึงก็ใส่คั้นทางขวานั่นน่ะ คั้นมือเดียวก็ได้ตัว
หนูถนัดซ้าย สิไปคั้นทางขวา
โอ้ ได้จังได๋ คั้นทางซ้าย
<laughs>
ซิมแล้วบ่ ซิมอีกแล้วบ่
บ่ ได้แล้วล่ะ
ให้มันแข็งๆ เนี่ย มันอันตันตัว มันจังสิแซ่บ คันบ่มี สมัยเก่าเพิ่นก็คั้นใบตอง ต้องใส่ใบตองพี่น้อง แต่ว่าคันสมัยนี้ก็บ่มีใบตองก็เอาใส่อันพลาสติกถุงน้อยก็ได้ เอาใส่พลาสติกเฮาก็มาหัด เอาเปาะไอ้แปะเป็นจอกหลอกแจกแหลก เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คั้นส้มหมูพะนะ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่มาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งเวลาคุณแม่สุภาพไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ
ได้ชูไหมนะ
เบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ใบบักกูดให้คุณแม่สุภาพนำเด้อค่ะเด้อ
เอาสิว่ามันเอิ้นเล่นเด้นี่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนพะนะ
สวัสดีค่ะ